สวัสดีครับ พี่ๆทุกคนนะครับผม วันนี้นะครับผมก็มาทำคลิปเกี่ยวกับ รีเลย์นะครับ ก็คือ ใน กรณีที่นะครับมีรีเลย์ตัวใดตัวหนึ่งเสียนะครับผม แล้วเราสามารถใช้แทนด้วยกันได้หรือเปล่านะครับเนี่ย ในชุดกล่องฟิวส์เนี่ยนะครับในกรณีที่ เราขับ รถเรากำลังขับไปทำธุระอยู่นะครับ ทีเนี้ย ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมเราต้องรู้ก่อนนะครับว่า ไฟนะครับมันจ่ายมาตรงรีเลย์หรือเปล่านะครับมันมีสายไฟขาดตรงไหนหรือเปล่านะครับผมซึ่งรีเลย์นะครับเขา ไม่ได้เสียง่ายๆนะครับผม ไม่ได้เสียง่ายๆนะครับผมเพราะว่าข้างในรีเลย์นะครับมันเป็นขดลวดนะครับผม มันไม่ได้เสียง่ายๆนอกจากจะมีอะไรช็อตนะครับผมหรือ มีสายไฟขาดที่ไฟไม่สามารถนะครับจ่ายมาที่รีเลย์ได้นะครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูสายไฟเช็คสายไฟเช็คระบบไฟให้มันละเอียดก่อนที่จะทำการเปลี่ยนนะครับผม เพราะว่านะครับถ้าเราเช็คไม่ละเอียดเราไม่รู้ระบบสายไฟของรถยนต์ เราเปลี่ยนรีเลย์ไปก็เท่านั้นนะครับผม เราเปลี่ยนรีเลย์ไปก็เท่านั้นนะครับมันไม่มีผลอะไรเลยใดๆเลยนะครับผม ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องรู้ระบบไฟก่อนนะครับผม ซึ่งในกรณีนี้ผมจะยกตัวอย่างเช่นนะครับในกรณีที่ รีเลย์ปั๊มเชื้อเพลิงเสียทำไมเราถึงรู้ว่ารีเลย์ปั๊มเชื้อเพลิงเสียนะครับเราเช็คยังไงนะครับผมเราอ้างอิงมาจากไหนนะครับผมอันดับแรกนะครับในกรณีที่ ปั๊มติ๊กไม่ทำงานนะครับปั๊มติ๊กทำงานก็คือโดยใช้รีเลย์ปั๊มเชื้อเพลิงนะครับนี่ตัวนี้นะครับ รีเลย์นี้จะเป็นรีเลย์ปั๊มติ๊กนะครับเนี่ยรีเลย์เนี่ยตัวนี้นะครับจะเป็นรีเลย์ปั๊มติ๊กนะครับในกรณีที่ ปั๊มติ๊กไม่ทำงานเราตรวจสอบแล้วว่าเป็นที่รีเลย์นะครับผม ซึ่ง แล้วเราจะเอารีเลย์ตัวไหนนะครับที่สามารถมาแทนเนี่ยรีเลย์ ปั๊มติ๊กได้หรือรีเลย์ปั๊มเชื้อเพลิงได้นะครับมาดูนะครับผม อันดับแรกให้เราถอดรีเลย์ออกมานะครับนี่รีเลย์ออกมานะครับผม อันนี้หน้าตาของรีเลย์ครับ ที่อาจจะ กล้องไม่ค่อยโฟกัสนะครับผม <laughs> นี่รีเลย์ปั๊มเชื้อเพลิงตรงนี้ถอดออกมาแล้วนะครับผม ต่อไปก็มาดูในส่วนของรีเลย์จุดอื่นๆบ้างมีตัวไหนที่จะแทนกันได้นะครับผม อันดับแรกนะครับก็ รีเลย์นะครับนี่ รีเลย์ไฟตัดหมอกนะครับผม หนึ่งตัวนะครับหนึ่งตัวนะครับที่สามารถทดแทนรีเลย์ปั๊มเชื้อเพลิงได้นะครับผม ต่อมานะครับ เนี่ย รีเลย์แตรนะครับผม อันนี้จะเป็นในรุ่น Isuzu ปี 0506 นะครับผม ที่ กล่องฟิวส์นะครับที่หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับผมที่หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับผม มี2ตัวนะครับ นี่มี3ตัวนะครับผมอันนี้จะเป็น รีเลย์ไฟท้ายนะครับมารีเลย์ไฟท้ายนะครับผม แต่ถ้าในกรณีที่เรารถเรามันสตาร์ทไม่ติดเราเช็คว่าเป็นรีเลย์ ปั๊มเชื้อเพลิงเสียนะครับผม รีเลย์ไฟท้ายนะครับก็เอาไว้ก่อนก็ได้นะครับผมก็คือเอาให้รถมันกลับบ้านได้ก่อนนะครับผม เนี่ย4ตัวนี้3ตัวนี้นะครับเนี่ยสามารถใช้แทนกันได้นะครับเห็นไหมครับ อันดับแรกให้เราดูขากันดูขานะครับว่ามันเหมือนกันหรือเปล่านะครับถอดมาดูหมดเลยนะครับผม อันนี้เป็นรีเลย์ปั๊มเชื้อเพลิงอันนี้เป็นรีเลย์แตรอันนี้รีเลย์ไฟท้ายอันนี้รีเลย์ไฟตัดหมอก ก็ ดูเอานะครับว่าอันไหนมันสำคัญที่ สมควรที่จะถอดออกมานะครับผม ก็มีพี่ๆนะครับถามเข้ามานะครับผมว่าถ้ารีเลย์ปั๊มเชื้อเพลิงเสียหรือรีเลย์ปั๊มติ๊กเสียนะครับผมไม่ทำงานนะครับเราสามารถถอดรีเลย์ตรงไหนได้บ้างนะครับก็คือเนี่ยผมบอกแล้วนะครับว่าเนี่ย ไอ้3ชุดตรงเนี้ยนะครับเนี่ยรีเลย์3ชุดตรงเนี้ย ถอดออกได้หมดนะครับผม ก็ดูความสำคัญเอานะครับ แต่ที่ แน่ๆคือรีเลย์แตรนะครับรีเลย์แตรนะครับนี่รีเลย์แตรตัวนี้นะครับผม รีเลย์แตรตัวนี้นะครับก็สามารถถอดออกได้เลยนะครับ ก็คือเราไม่ต้องใช้แตรนะครับก็ไฟท้ายก็อาจจะสำคัญนะครับไฟท้ายเดี๋ยวรถคนอื่นเขามาชนท้ายเอานะครับ สำคัญนะครับพวก ไฟตัดหมอกอันนี้ไฟตัดหมอก ไฟตัดหมอกก็ไม่สำคัญนะครับเนี่ยไฟตัดหมอกตัวนี้ไม่สำคัญนะครับดังนั้นแนะนำให้ถอดแค่2ตัวนี้นะครับ ให้ถอด2ตัวนี้นะครับผม ให้ถอดรีเลย์แตรกับรีเลย์ไฟตัดหมอกนะครับซึ่งสามารถมาแทน รีเลย์ ปั๊มติ๊กหรือรีเลย์ปั๊มเชื้อเพลิงได้นะครับผม แต่ถ้าเป็นในส่วนของรีเลย์ไฟท้ายไม่แนะนำนะครับเพราะว่ามันอาจจะเสี่ยงเกิดอุบัติเหตุเวลาเรา ขับตอนกลางคืนหรืออะไรนะครับไฟมัน ไม่นี่นะครับแนะนำให้เป็นรีเลย์แตรกับรีเลย์ไฟตัดหมอกนะครับผม แนะนำให้เป็นรีเลย์2ตัวนี้นะครับเนี่ย ที่สามารถมาใส่แทน รีเลย์ปั๊มเชื้อเพลิงตรงนี้ได้นะครับผม รีเลย์ปั๊มเชื้อเพลิงเขาก็อยู่ตรงข้างๆกับรีเลย์ ECM main นะครับตัวนี้จะเป็นรีเลย์ ECM main นะครับตัวนี้จะเป็นรีเลย์ปั๊มเชื้อเพลิงนะครับผม ทีนี้ก็รู้แล้วนะครับว่ารีเลย์ตัวไหนที่สามารถใช้ด้วยกันได้นะครับผมก็ทำคลิปบอกแล้วนะครับผมให้ไปดูในกล่องฟิวส์ของตัวเองรถตัวเองนะครับ ว่า มีหน้าตาเป็นแบบนี้หรือเปล่านะครับผมถ้ามีหน้าตาเป็นแบบนี้ก็ทำตามคลิปผมได้เลยนะครับผมถ้า ปั๊มติ๊กไม่ทำงานหรือเราเช็คแล้วว่ารีเลย์มันเสียหรือมันอะไรนะครับผมมันขาดมันอะไรนะครับ เราเช็คระบบไฟแล้วไฟมาปกติอะไรทุกอย่างนะครับแต่รีเลย์ไม่ทำงานนะครับก็ให้ทำการนี่นะครับถอด รีเลย์ตัวนี้นะครับกับรีเลย์ตัวนี้ รีเลย์แตรกับ รีเลย์ไฟตัดหมอกนะครับ วิธีดูกล่องนะครับนี่วิธีดูชุดกล่องฟิวส์นะครับ เทียบกับ ไดอะแกรมนะครับ ก็จะดูแบบนี้นะครับ ผมเนี่ยจะวางดูแบบนี้นะครับ ผมให้วางดูมันในแบบนี้นะครับ ผม เนี่ยก็รีเลย์แตรนะครับ เห็นไหมครับรีเลย์แตรกับ รีเลย์ไฟตัดหมอกนะครับสองตัวนี้ก็ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่แล้วก็บ้านเราเขาไม่ค่อยใช้แตรกันนะครับ ไม่เหมือน ต่างประเทศนะครับ ต่างประเทศเขาเน้นใช้แตรนะครับ แต่ประเทศเราไม่ค่อยเน้นใช้แตรนะครับ ดังนั้นก็สามารถถอดแทนกันได้นะครับ ในรีเลย์ปั๊มเชื้อเพลิงนะครับ เนี่ยรีเลย์ปั๊มเชื้อเพลิงเขาจะอยู่จุดรีเลย์ ECM main นะครับ เห็นไหมครับ นี่เราก็เทียบดูนะครับ เนี่ยเทียบดู เนี่ยรีเลย์ปั๊มเชื้อเพลิงไอรีเลย์ ECM main กับรีเลย์ปั๊มเชื้อเพลิงนะครับ ครับส่วนคลิปนี้ก็ ประมาณนี้นะครับ ส่วนพี่ๆคนไหนสงสัยตรงไหนเพิ่มเติมนะครับ ก็สอบถามมาได้นะครับผม ก็อย่าลืมฝากไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องสอแจะด้วยนะครับผม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม ครับส่วนคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม ขอบคุณครับผม